เอง
อ่ะเตะเองอ่ะ
อ่ะ
เอาเลื่อนเอง
เอาไหนเลื่อนเลื่อนเลื่อน
หาขนมหานมหานมไม่เอา
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
น้ำนี่ไม่เอา น้ำไม่เอา
กดไปครั้งหนึ่งแล้วเลยไงนี่
ไม่เอา ไม่เอา
ยกเลิกได้ไหมคะ ย้อนกลับยังไงอะ เมื่อกี้มันเลือกไปหรือยังยังยังไม่ขึ้นจำนวนเงินก็คือยังเนาะ
ไหนไหนเต้อะ
เป๊ปซี่มันกดไม่ได้ลูกเป๊ปซี่มันกดไม่ได้เมื่อกี้อาหาร
ไม่กินถึงเลย
หาขนมที่องศาจะซื้อ
ห้ามกิน น้ำอัดลมพ่อไม่ให้กิน
เมื่อกี้กดแล้วกดไม่ได้อ้าว
ไหนอ่ะ
เลเลื่อนเลื่อนเลื่อนอีกข้างหน้าข้างหน้า นี่ไงองศากดโน่องศา
เอาเลือกเอา อ่ะโอเค
อ่ะ
ตัวนี้
ขึ้นมาละสามสิบบาท
อ่ะหยอดเงิน
จ่ายเป็นเงินสดใช่ไหมเอาลงได้ละลง ลงอ่ะจ่ายจ่ายจ่าย อ่ะใส่ดีๆกับลูกมันไม่หนีบมือหรอกลูก
ใส่ไปอีกดันไปอีก ดันไปอีกดันไปอีก อ่ะดันไปอีกใส่นะ
อ่ะใส่ดีๆ
อีกใบนะ
ใส่ดีๆมันไม่หนีบมือหรอกลูก
ใส่ไปดันเข้าไป
แหย่เข้าไป อีอีกอันนึงสิมันสามสิบเนี่ย
อ่ะใส่แล้ว เอาละ จะใส่ไปแล้วนี่
อ้าวเหรอ อ่ะอันไหน
เอารอสักครู่
เอ้ยเอ้ยลิฟต์ขึ้นไปเอาแล้ว เออลงมาแล้ว เดี๋ยวรอไฟขึ้นเสร็จก่อนที่ลูกอย่าเพิ่งดึงครับโง่เอ
โอเคใส่ได้
อ มาแล้ว
เอาหยิบตังทอนด้วย
ระวังหนีบมือนะ
เอาตังทอนด้วย
อุ้ยเบา
ตังทอนด้วยตังทอนด้วย
ตังทอนด้วยครับ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
มาไหนตังทอนเท่าไหร่กี่บาท